สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม แล้วก็วันนี้พบกับเราในช่อง พลายเลิศลักษณ์นะครับ วันนี้พา เลิศลักษณ์มาอยู่กับ น้องชายนะครับผม นี่ก็จะเป็นน้องเลิศลักษณ์นะครับ นี่ตีกันละทะเลาะกันแล้ว ยื ดื้อทั้งพี่ทั้งน้องครับ พี่กับน้องครับ พ่อกับแม่ไปแห่งาน แม่แม่ไปแห่งานส่วนลูกๆอยู่เฝ้าบ้าน ดูครับดูน้องดาวเล่นครับโอ้โห สุดยอดครับดูครับแต่ละท่าของน้องดาวนะครับผมโอ้ พี่เลิศเล่นด้วยครับโอ้ นอนแล้วครับน้องดาวนอนแล้วนอนเล่นกับพี่เลิศแล้วครับ เดี๋ยวตีตูแล้วเดี๋ยวตีดากแล้ว โมโหครับดูโมโห ยื โอ้ยลุกลุกลุกได้ไหมครับลุกได้ไหม หนึ่งสอง โอ้ <laughs> ลุกไม่ได้นอนต่อ ลุกลุกลุกพี่เลิศบอกลุกลุกลุก ลุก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  ลุกได้ไหมหนึ่งสองฮึบ ฮึบ โอ้โห นอนฝั่งโน้นต่อครับ ป้าเลยป้า ป้า นี่ก็เพิ่งเก็บทำความสะอาดให้แม่บอลนะครับผม เก็บทำความสะอาดเสร็จปุ๊บน้องดานอนเล่นเลยครับผมดูครับดู นี่ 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 โอ้โอ้ทั้งพี่ทั้งน้องนะครับ น้องก็นอนกิ้งครับนอนกิ้ง ส่วนพี่ชายก็ยืนโยกยืนเล่นดินอยู่ครับผม ส่วนน้องชายนะครับนี่ดูครับดู นอนแล้ว นอนแล้วครับนอนแล้ว แงก แงก แงกแล้วแงกแล้ว นอนแล้วครับเลิศลักษณ์นอนไอ้น้องดาวนอนแล้วนะครับ ดูครับดูท่าดูท่าน้องดาวครับดู ท่าเขานอนเล่นครับ ลุกได้ไหมครับ โอ้โหนึกว่าแต่จะลุกไม่ได้ สวัสดีครับพี่อ้น โอ้ดู นอนดูท่าครับดูท่านอน โอ้ รถอะไรมารถอะไรมา ใครเอาอะไรมาให้ครับ ใช่ขนมผมหรือเปล่า ใช่ขนมผมหรือเปล่า
มีอาหารไข่ไหมพี่
ก็ถามเจ้าของหางช้างเลยครับผม ดาว เอาลูกถอยทำมา มี FC มาหาพี่ครับเดินห่างๆช้างตรงนี้นะครับผม
เดินห่างๆเดินห่าง
เดินห่างๆนะครับ ไป
ๆดาว
นี่ดาวมี FC มาหาน้องดาวด้วยครับผม
วันนี้ไม่ไปเที่ยวไหนนะดาว
ไม่ครับผมเพราะว่าพ่อเรียน พาแม่แป้งไปแห่งานครับ
แล้วน้องดาวถ่ายละครเสร็จแล้วเหรอ
ถ่ายเสร็จแล้วครับ
ถ่ายเรื่องอะไรอ่ะวันนั้น
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับผม ต้องถามพ่อเรือน
มีปะ
ไม่ช้าหรอก
อ๋อ
มี FC มาหาน้องดาวครับผม นี่
นี่น้องดาว
ครับ
นี่
เลิศลักษณ์ครับ
เรื่องรัก
เลิศลักษณ์ครับ
เลิกรัก
เลิศรัก
อะไรได้ยินเสียงชื่อแล้วมาอ้อนเลยครับ
เอาแล้วมาเอาไอ้นี่เปี้ยง
เอาทรายเฟี้ยง นั่นน่ะเอาแก้ว
นี่เห็น FC มาดื้อ ดาว นอนลงลูก ไม่ลง โอ้ใจเย็นครับ
พูดไม่ได้เลยเขาพูดเอา เหมือนรู้เหมือนรู้
ใจเย็นลูกใจเย็น ไป
โบบานนะอยู่บ้านเหรอ
บัวบานอยู่บ้านครับผม
ว่าไง ว่าไงครับ
อืม
ไม่มีให้กินเดี๋ยวตายตัดเลย
ไม่มีเลยลูกค้าหลับอยู่
<laughs> เยอะ ถ่ายแล้วถ่าย บนนี่ดิบน
รุ่นเดียวกันเลยนะ
ใช่เป็นพี่ครับแต่รักเป็นพี่
อ๋อโตกว่า
ครับโตกว่า
โตบานโตไปใหญ่แล้วทำอะไรเนี่ย
นี่เลยครับดู
ทำอะไรเนี่ย
เล่นแล้วครับ
เดินโซ่
พี่ชายก็ยืนโยกซ้ายโยกขวา โยกซ้าย โยกขวา
เดินไปบอกเขาดิ อ้าว
ทะเลาะกันละทะเลาะกันละเออทิ้ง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 เอ๊ะ โอ้ย ทิ้ง เอ๊ะเอ๊ะทิ้งเฮ็ดทิ้งเฮ็ดทิ้งเฮ็ด เฮ้ยเห็น FC มาครับดูครับดูโชว์ ใหญ่เลยครับผม
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ดาวปะปะมวย
ดาว
ปะ เอ๊ะ
ใส่ตัวเองด้วย
ใส่ตัวเองก็ได้พูดเนี่ย เดูครับดู
นำมันเลยเนี่ย
พี่กับน้อง แฝดคนละฝา ฝาคนละแฝดแฝดคนละฝาไหนพี่เลิศขอดูหน่อย ของพี่เลิศทำไมยาเออเออเลิศเลิศ ไปแล้ว ดาว FC กลับแล้วครับผม ดูสายตาครับดูสายตามีของให้ผมกินไหม ขอหน่อย อือหือ น้องเลิศลักษณ์ ก็ฝาก FC นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ติดตามชมกัน เรื่อยๆนะครับผมดูครับดู ทิ้ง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  ทิ้ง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  แกล้งพี่เลิศดีกว่า ยั่วยั่วยั่วโมโหพี่เลิศก่อนแหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้าพี่เดือนพี่เดือน เฮ้เฮ้
ป้าผมป้า
ครับ ไม่ใหญ่สีเข้าป่าแล้ว เนี่ยเฮ้เฮ้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะครับผมก็ขอบคุณแม่แม่ FC พ่อพ่อ FC ทุกท่านนะครับผมที่คอยให้กำลังใจคอยติดตาม ให้กับช่องพลาย เลิศลักษณ์นะครับผม ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ